ว่านพระตบะ ต้นว่านสองต้น คือต้นว่านพระตบะ และว่านพระยาว่าน ท่านผู้ชมครับ เป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะครับ ระหว่าง ว่านสองต้นนี้ เพราะว่าการเรียกชื่อแตกต่างกันไปแต่ลักษณะต้นว่านสองต้นนี้ เป็นอย่างนี้ครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับ เนี่ยถ้าทางภาคเหนือเขาเรียกว่าพระตบะหรือว่าโดยทั่วไปนะอย่างที่เราก็ได้ศึกษามา ตอนนี้คือ ต้นว่านพระตบะนะครับ เป็นว่าน มีหัว แล้วก็มีใบครับใบตรงกลางนี่เป็นสีแดงนะครับ สีกลางนี่สีแดง แดงเรื่อยๆนะเป็นแกนเป็นก้านเลยนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ปลายว่านปลายใบครับปลายใบที่เราเห็นนี่นะครับ ปลายใบเนี่ย ก็จะ ฝักนะครับเหมือนกับฝักครับลักษณะคล้ายกับว่าจะฝักนะครับ ปัดไปทางด้านซ้ายและด้านขวาครับนี่ สลับกันไปครับใบซ้ายและขวาที่ปัดไปนะครับที่ขอบใบเนี่ยมีสีขาวครับเป็นขอบเล็กๆนะครับ ก็ใบ ว่านพระตบะนี้ครับ แล้วมาดู <laughs> ว่านต้นนี้ ชื่อว่าพระยาว่านครับ ว่านสองต้นนี้เลยครับมันตี เรียกกันยากมากซึ่งจะแบ่งแยกว่าต้นไหนคืออะไรกันแน่ใครถูกใครผิดแน่นะครับก็พยายามเปิดในราชบัณฑิตยสถาน เปิดดูตำรานะครับก็ไม่ได้ชี้ชัดว่าต้นไหนคือพระยาว่านต้นไหนคือพระตาบาครับแต่ว่า ก็คง ยึดถือว่า ต้นนี้แหละเป็นพระตบะครับตอนนี้ นี่ก็ซื้อมานะครับซื้อมา จาก ภาคเหนือครับ แล้วก็ เชื่อว่าเป็น ของดั้งเดิมของ ทางเหนือนะครับ นี่คือพระตบะ งั้นหลายท่านก็เราก็มีว่านด้วยกันทุกคนที่บ้านนะครับ แต่ว่าตียากว่าต้นไหนคือพระตบะหรือพญาว่านงั้นสรุปว่า ระหว่างต้นพญาว่านกับต้นพระตบะเนี่ย คงเป็นต้นไม้ ศักดิ์สิทธิ์ทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมศักดิ์สิทธิ์ทั้งคู่แต่ว่าคงจะเรียก แตกต่างกันไปนะครับตามสถานที่พื้นที่ที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ได้เรียกกันมานะครับ ก็ถือว่าว่าน พระตบะ หรือว่าพระยาว่านว่านสองต้นนี้ ก็ยังสรุปไม่ได้ จากผู้รู้หลายๆท่านก็สรุปไม่ได้หนังสือว่าน108หลายๆเล่มก็ดูนะครับไม่ใช่ไม่ดูครับแต่ก็ยังสรุปยากงั้น วันนี้ก็เลยให้พี่น้องได้ดูอีกทีว่านี่แหละครับ ผมก็เชื่อว่านี่คือพระตบะนะครับข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นิดนึงที่ก้านนะฮะด้านหลังเป็นอย่างนี้ด้านหน้าสีแดงเพราะฉะนั้น ก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็หาว่านทั้งสองต้นนะครับไว้ที่บ้าน แล้วก็ เป็นไม้มงคลที่ป้องกันอาถรรพ์ต่างๆได้นะครับ จากการที่ปลูกว่านต่างๆเอาไว้นะครับ ชีวิตก็ไม่ได้ ต้อง อะไรเกินไปนะครับ มีแต่สิ่งดีๆตลอดครับ การมีไม้มงคลไว้ที่บ้านนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ว่าถือว่าเป็นมงคลชีวิตครับสมควรมีไว้ฮะนั้นก็ ผมก็ยังไม่สรุปได้ว่าต้นไหนพระตบะหรือพระยาว่านแต่ที่ซื้อมาตอนนี้คือพระตบะนะครับตอนนี้ครับ อันนี้คือพระยาว่านพระยาว่านนี่ ฮะ สีแดงเข้มหน่อยมันก็ ศักดิ์สิทธิ์ทั้งคู่นะครับไงก็แล้วแต่ความนิยมชมชอบหรือว่าความศรัทธาหรือว่าความ ดีใจว่าเราได้มี ไม้มงคลอยู่ที่บ้านนะครับขอให้ สิ่งเหล่านี้ทั้งสองต้นนี้ครับอยู่ที่บ้านใครมีแต่ความโชคดีนะครับมีโชคมีลาภมีพระตบะป้องกันภัยต่างๆได้แล้วก็ ใครที่ท่านผู้ใดที่มีหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนแล้วก็ว่านี่คือพระตบะตาม ราชบัณฑิตยสถานพูดว่านี่คือเป็นไงก็อย่าลืมนำมาแบ่งปันนะครับยินดีที่จะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเพื่อนๆทุกท่านนะครับแต่ที่สำคัญตอนนี้ว่านกำลังสวยงามครับท่านผู้ชมว่านทุกอย่างสวยงามมากโดยเฉพาะพระยาว่านนะครับที่เคยแบ่งปันเพื่อนๆไปแล้วตอนนี้มาปลูกที่กรุงเทพนี่ก็งามมากครับ ใครก็ตามที่อยู่ในกรุงเทพนี้ ใกล้ๆนี่เราก็ยินดีจะให้ต้นว่านสวยๆไปเลยนะครับหากท่านขอเบอร์โทรของท่านมาด้วยครับ คอมเมนต์มาด้านหลังหากไม่มีเบอร์โทรก็ไม่สามารถติดต่อท่านได้ครับก็เลยไม่สะดวกนะครับขอความกรุณาฝากเบอร์โทรไว้ คิดว่าอาทิตย์นี้ผมก็คงจะแจกว่านนี่นะครับว่านพระยาว่านที่อยู่เต็มในบ้านนี้ครับที่เราปลูกไว้เยอะนะครับเพราะปลูกไว้เยอะที่แปลงเพาะจริงก็บนเขาก็มีอยู่เยอะ ตอนนี้ก็ หากใครมีความสนใจก็ ลอง ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับด้านที่คอมเมนต์นะครับผมคงจะได้โทรไปหาท่านก็คาดว่าอาทิตย์นี้คงจะมีท่านผู้ที่สนใจนะครับมาขอพญาว่านไปปลูก ผมก็จะได้จัดส่งชุดนี้ไปแล้วก็หมดแล้วก็หมดเลยนะครับเพราะตรงนี้กำลังเคลียร์พื้นที่พอเสร็จแล้วก็คงปลูกต้นว่านต้นใหม่นะครับ มาดูครับ มันสวยมากจริงๆครับ แล้วเนี่ยมาดูพญาว่านแล้วก็ยังเห็นว่าน มหาจักรพรรดิออกดอกอีกครับทุกอย่างครับ ปลูกคู่กันเลยนะครับพญาว่านมหาจักรพรรดิมหาปราบนะครับ ไม้มงคลครับ ครับวันนี้ก็ ทักทายกันนะครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องทั้งหลายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับทิ้งเบอร์โทรศัพท์ผมจะติดต่อเพื่อให้ท่านรับว่านพระยาว่านไปนะครับ ครับสวัสดีครับ